สิบห้าปีหกแล้วก็ได้ขับไปอันแก่แก่เข่าเด้
โดย
แก่เข่าแล้วใส่กระทงก็เคยไปตะกี้แบบว่านกันนะ งัวมีแต่งัวบักไงเลยตะกี้ซ้ำนี่แหละ
โดย
คอยกะขี่ไปก้านเมื่อก่อนนะฮอด
ขี่ไปกันเลยปะ
แมน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel ซึ่งในคลิปนี้เนาะพี่น้องเรากำลังเดินทางมาจากการขี่เกวียนเนาะก็คือเป็นเกวียนบ้านคูสมางเนาะที่ทิพย์เคยลง เพจไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ <laughs> ก็คือตอนนั้นพี่น้องคูสมางขี่เนาะพี่น้อง แล้วกันในตอนนี้ในมื้อนี้ก็เลยลองมาขี่เบิ่งสิเป็นจังไดกับม่วนดีเนาะ <laughs> เห็นมีว่าพี่น้องก็คือสิ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆตะกี้เนาะฉะนั้นก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหรือว่าได้หวนระลึกความหลังเนาะ แต่ว่ารุ่นที่เกิดบ่ทันอีหลีแต่ว่ารุ่นพ่อแม่ป้าลุงเนาะน่าจะยังเคยได้ขี่อยู่เนาะ <laughs> เกวียน <laughs> ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันเลย
<laughs>
ข้ามเออบ่แม่น
โอเค ขี่เกียนเด้อ
เคยออกไปนั่น
ขี่เกียนเด้อ
เออข้ามาจึงใส่ก็ได้
ขี่เกียนเลาะชมวิว
มื้อนี้เนาะพี่น้องก็คือว่า <laughs> สิพาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะหลังจากที่แบบมีแต่เรื่องซีเรียสเนาะหลังจากแบบค่าน้ำมันมันแพงเนาะมื้อนี้เรา
บรรยากาศชิล
น้ำมันก็แพงเนาะ
ก็เลยแบบ อ่าหันมาใส่เกวียนเนาะแบบสมัยก่อน
ๆเออนี่นี่หมอเลยเนาะ
ถ้าแบบว่าแฟนคลับมาก็สิได้
ความสุข
พามาขึ้นเนาะ
มาขี่ได้
อันนี้นี่เราอนุรักษ์ไว้บ่ลืมแนวใด
แม่นเพราะว่างัวนี่ข้อยหากะซื้อมาประมาณสามเดือนที่แล้วหากะมาแอบใส่
โอ้ เราก็มาแอบ
แม่นแต่ว่าเกี้ยนมันมีมาแต่โดนแล้ว
อ๋อเกวียนนี่มีมาแต่โดน
แม่นเกี้ยนแต่มูลพ่อมูลแม่พู้นละ
โอ้ยังมีอยู่เนาะ
แม่นแหละ มันยังสองลำได้อยู่อยู่อยู่เฮือนจันทร์สำอางอันนี้เอาเอาออกวางอัน
อัน
วางดอง
เขาเจ้าบ่ได้มาเลาะทำสืบบ่
บ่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 เคยเห็นมีแต่คนอยากพาเขาเจ้าอยากเซา
อ๋อเขาเจ้าอยากเซา
<laughs> แม่น
บ๊ายบาย
<laughs>
ท่านเนาะ
ย่างเลาะ
ขี่เกี้ยน
มาที่ก็เห็นผมไห้ทงนา
เนาะพี่น้อง กินบ่กินขนมบ่
ยัง
อยู่บ้านจังห่มเนาะพี่น้อง อันน่ะอิหยังเกาะตะกี้หั้นน่ะบ้านเรานี่ก็มีแต่ขี้นั่นนี่เนาะ
แม่นแหละข้อยนี่ก็ยังข้อยก็ยังทันได้เฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่แม่นเป็นสารแต่ว่าซอยพ่อซอยแม่ตะกี้ฮะเฮ็ดเกี้ยนนี่ฮะ
แต่ว่าสมัยเรานี่เกิดบ่ทัน บ่ อ๋อ โอ
ป้ระมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปด แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองนี่นะ หรือห้าแปดสิบห้าแปดสิบหกแล้วก็ได้ขับไปอันแก่แก่เข่าเด้
อ๋อ โดย
แก่เข่าแล้วใส่กระทงก็เคยไปตะกี้แบบว่านกันนะ งัวมีแต่งัวบักไงเลยตะกี้ซ้ำนี่แหละ
โดย ไม่เป็นไรอะไรน้ำลัง
แต่ว่าอันอันนี้เฮาบ่แน่ใจ
เป็นอะไรน้ำลัง
มีมีอันคนมาคืนดุอยู่บ่
โอ้มีแต่อ้ายเอื้อน้องที่มาแต่ดองมาแล้วนี่แหละ
ยัง ยังอันนั้น
ก็บ่ทันมี
เฮาว่ายังเพราะว่าอันนี้มันบ่ทันได้นั่นเนาะเฮาก็เริ่มเฮ็ด
แม่นแหละ เหมือนข้อยก็ขี่ไปก้านมื้อก่อนนะฮอด
ขี่ไปกันเลยวะ
แม่น
<laughs>
แต่บ้านแต่บ้าน
น้ำมันมืดบ่
ฮะ
น้ำมันมืดบ่หรือว่าแนวใด
บ่ก็ตั้งขี่ไปนี่แหละพอดีชั่วโมงหนึ่งนะแต่บ้านนี่ไปหาอัน
แต่บ้านฮอดอุ่นโอ้ทดลองบ่
แม่นแหละ ทดลอง
ต้องได้ไปแต่เช้าก็ปกติแม่นบ่
เจ็ดโมงพอดีแปดโมงฮอดพู้
แต่ว่าอ่ะงัวนี่นะเวลาเฮ็ดอันยางสำนี้นะธรรมดาบ่เนาะหรือว่าหนักโพดน่าจะบ่หนัก
มันก็ธรรมดาแหละเพราะว่าปกติมันเฮาเฮาเฮาใส่เนาะเฮาเฮาก็อยากให้มันเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆให้มันเคยนะปกติอันนี้เฮาเฮาใส่มาก็
โอ้
มันมัน แต่ระบบเฮาแก่เข้ากันมันก็ห่วยสิบปลายบุ้งสิบเอ็ดบุ้งมันก็สิหนักกว่าคนเฮา
เอาแต่ขี้อันวะ
เฮ้ๆๆ เฮ้ๆๆ เฮ้ๆๆนี่ก็เศร้ากว่ามื้อเลยเด้บ่ได้ขี่นี่แต่
<laughs> มาทางนาแล้ว
ข้อยก็รักษามันเลยดีเด้อันงัวนี่มันจังอันนั้นส่ำนี่
คุ้มขนาดเลยเนาะ
แม่นแหละข้อย ให้มันบ่ได้ให้มันตากแดดนี่ บ่ หญ้ากินตลอด ข้อยไปประชุมอยู่สวรรค์ข้อยยังไปเกี่ยวหญ้าสวรรค์พุ่นฝากรถโดยสารมาให้
<laughs> ห่วงขนาดเนาะ
ห่วงเฮ้ย
อันนี้นี่ซื้อมาจากหมื่นนี่ต้นละจักหมื่นเป็น
โอ้ข้อยข้อยซื้อมา สี่หมื่นสามพัน เด้เฮ้ยเฮ้ย
คู่เลยบ่
เฮ้ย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 แม่น สี่หมื่นสามพัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยานไปอีกไปอีกรถฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่านตื่นบ่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขี่ไปอีกไปอีก พอแล้วสิเข้าไปโง่อยู่อันหกสี่บัดจะงอมาบัดเมื่อมันก็เมื่อสบายแล้วพอขากลับ อ่าคอยไปสั่งกระทงหา บัดนี้ก็เจ้าซ่านแล้วมันใหญ่กว่าแล้วคอยบ่ซื้อ ปกติอันเว้ากันนั่นคอยให้ก็เจ้าแปดแสน แล้วบัดนี้ก็เจ้าซ่านแล้วมันใหญ่มันใหญ่กว่าจนแก่บ่ได้แหละ คอยจะขอคอยว่าคันกระเทินเจ้าซักซ่านแล้วคอยจะขอซื้อห้าแสนเราก็บ่ขายอยากได้ล้านหนึ่งคอยก็ยา เฮ้เฮ้เฮ้
อันนี้นี่มันจักกิโลนี่อ้ายตีนเกียนบ่อันนี้บุเกียน
เฮ้เฮ้ จังหวะเฮ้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  เฮ้เอาเลยเฮ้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  เบิ่ง
เมื่อยแล้ว
เฮ้เฮ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง บ่บ่ลงก็ได้ จักบ่บ่บ่เมื่อยตีตีเข้ายามันก็ยังเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เอาลงเลยนะคอยได้อันอันนั้น
ให้เด็กน้อยคืนบอก
เพราะมันก็ งัวซ้ำนี่ตะกี้ค่อยฝึกงัวตัวน้อยๆมันล้มมันบ่ไปซ้ำมันเจ็บมันบ่เคยอันนี้ค่อยแบบบ่บ่ทันได้อัน บ่ทันได้ฝึกจักเทื่อค่อยมาใส่ซักเสือเราเบิ่งมันก็ไปเลยค่อยใส่เกียร์เลย
แสดงฝึกงานอยู่ที่เนาะ
ฝึกง่ายๆแม่น
ใส่เวลาฝึก
บ่โดน
งัว
ข้อยก็ขี่มันนี่ประมาณสามเดือนปลายๆแล้วเด้
เวลาฝึกจักเดือน
บ่เฮิงนะบ่ฮอดเดือนซ้ำนะ แบบว่าใส่เกียร์ใส่เกียร์แล้วข้อยก็จูงเอาธรรมดาก็ไปไปซี่แหละมาแล้วเขาก็ขี่เลยโลดผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวมันสบายอยู่ดอกครับเมื่อ ใช้พวกอันล่วงน้ำท่ามาขี่บางแล้วนี่ พวก
เป็นช่วง
เวียงจันทน์
ยิบ
โตอัน
ช่วงดองงาน
เออ
ผู้สำอาง
คอยบอกอยู่บอกหมอนะว่าอันคือบอกคันมีเวลามันคือบ่มาถ่าย
โอ้
แล้วว่าอัน
ท่านแฟนคลับมานี่ไล่เลยแหละนี่แฟน เพราะว่าอันภาษามาเรื่องเดินอยู่เลย มันบอกว่ามันละ มันละมันละพูดมาลูกพูดมา
มามานำบ่น่ะ โอ้ โอ้เขียนโห
เอออยากได้ต้นตะเป็นแดงจังหน่อยเนาะ
ฮะ โอ้ก็ฮู้ว่าคิดว่าอัน บ่มันแต่แต่แต่ค่อยไปหลายหม้องอะก็เขาเจ้าก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตั้งใจว่าจะเฮ็ดแบบนี้ ค่อยค่อยถามมึงแล้วว่าหลายบ่อยู่ตังวายนี่ก็มี ลำหนึ่งแล้วมาเรามาเฮ็ดเวียกแต่บังเอิญมาพ้อเขาเจ้าก็ให้ลองมึงเขาก็จอดรถอยู่หม้องหั้นแล้วบ่เจ้าจอดฮะ เออ อยากตื่นแด่ได้บ่ได้ขี่แต่เฮิงเลยเป็นเดือนเลย
เข้าบ้านเฮาก็มีบ่
บ่บ่บ่ บ่มีนะ
ยังเนาะ
อืมยัง
เข้าไปขอเรียนที่คนเรา
อืม
มาไปได้ไป นะ สีอะไรกันนะ สี
เฮ้ยเฮ้ย ก็จะว่าอันคันตีนมันจางมันบ่เจ็บว่าซั่นนะตะกี้ข้อยพยายามเบิ่งตีนมันว่า
ยังบริการก่อน
มันจางมันมันมันออกไปซี่นะแต่ว่าธรรมดาตีนงัวมันสิเป็นไปซี่เนาะแล้วมันมันสิเจ็บก็จะว่าคันยางนะทางยางนี่อันนี้มันมันจางออกจากกันแล้วบ่เจ็บเขาว่า
เคย ออกไปน่ะลง
ค่อยไปฮะเอ้าชั่วโมงนึงค่อยไปกันได้สะ
ที่
เออย่าง
กะไปหาคนพัก
อ่ะไปก็ชั่วโมงหนึ่งก็พักชั่วโมงหนึ่งค่อยมาอีกก็ชั่วโมงหนึ่ง
อยู่เมืองส้นอยู่ในเมืองเลย
แม่น มีนางอีกสั่งเราไหลคอยเบิ่งอันยอดเบิ่งก็จะเอาแสนกว่าได้ลูกเอ้ยพงหะนะ นางอีกสั่งคนขาวๆฮะมันบ่ได้ตั้งใจนะแม่น มันเลยจะมาสัมภาษณ์คนมัน
อย่ามาลาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปผัดบ่ถึกเนี่ย
มันมือมันเว้นพัด บ่อยากเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลงมาลงมา ลงมา
บ่แต่เก่าเขาได้บอกเป็ดขี่นี่มันช่องหอบซ้ำหอบ
เป็นจังไดพี่น้องม่วนบ่
เฮ้ย เฮ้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  เฮ้เฮ้ ชี้ถอยไปลังเด้อ เฮ้เฮ้ เฮ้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 
โอ้คันหอเทือนเพิ่นหูเองเนาะ
อืมโยโย เฮ้ยโย โยโย
ฮะก็
มากันเด้อ
เอาลงบ่วันนี้
เราก็ พอลงก็ได้โย ไป
ขี่เลย อืมเพิ่นว่าแล้วบ่บอกก่อน
จึก
เห็นอันพะลุงนะมาคืนเมื่อก่อนนี่คือว่า จนว่าบ่ได้ จนว่าบ่ได้ตี
เอามา เป็นไร
อ้าวอันนี้ถือได้ คือสัมผัสแล้ว ไอ้กูลงก่อน
เล่นมา
อ่าเนาะ ขี่เกวียนจนเรียบร้อยแต่ว่าที่ยังบ่ฮู้เลยว่าอ้ายให้ซื้อหยังก็
โอ้ชื่อจันไวยากรณ์
อาจารย์เอาเป็นอาจารย์บ่
แม่แหละคอยอยู่ห้องการศึกษาเมือง
สอนอยู่ อ๋ออยู่ห้องการศึกษาเมืองเนาะ
อยู่ห้องการศึกษาแม่แม่แหละ
แล้วก็เป็นพี่น้องของครูสำอางเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็
เป็นนาบาว
อ่าเป็นน้าบ่าวเนาะเป็นน้าบ่าวครูสำอางล่ะมื้อนี้ก็เลยแบบว่าให้ครูสำอางพามาเนาะเพื่อขี่เกวียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะในช่วงยุคน้ำมันแพงจังซี่ไผก็สนใจหลายเวลาเอาเกวียนลงเนาะซึ่ง
แม่ แม่แหละ
อยากให้อ้ายเว้าที่ไปที่มาของเกวียนที่ว่าอ้าย
โอ้เกี้ยนอันนี้หันแม่นเกี้ยนที่ว่า
เอามาไว้เนาะ อ่า
ของพ่อของแม่แต่กี้พู้นแหละมันก็รักษาไว้ตลอดเวลาน้ำท่วมน้ำหยังก็ย่อไว้อยู่ก็
โดย
คืนเฮือนพุ่นนะแต่ว่าซอแต่ว่างัวนี่มาซื้อใหม่แล้วก็ฝึกเอาเองซื่อๆประมาณสามเดือนที่ผ่านมานี่แหละงัวเนาะ
อ่า หากะสามเดือนเนาะงัวยังฝึกใหม่อยู่แล้วก็
แต่ว่า
งัวนี่น่าจะยังใหญ่บ่เต็มที่เนาะ
แม่นแหละ ยัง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 บ่เต็มที่
จักจักปีแล้วงัวนี่
งัวหาก็เกือบประมาณสองปีบ่งัวนี่
โอ้
นี่นะแต่ว่ามันก็ฝึกง่ายงัวฮู้ฮะแต่ว่ามันก็สิว่าแน่เนาะสัตว์เฮาก็บ่คืออันนั้นบางเทื่อมันก็บางมื้อแต่ปกติแล้วที่ว่าขี่มื้อนั้นหั้นสองรอบได้มื้ออ้ายขี่ฮะเพราะว่า
อา โอ้
หมอเป็ดขี่ไปจนฮอดนอกก็ซ้ายโง่มาแล้วเกี่ยวบ้านนี่สองรอบ
ได้
มันก็ยังไปมาบัดนอกจากลงแล้วผู้ที่อ้ายขี่หั้นเด้
เอ
ไหนแต่ว่าบังเอิญมันก็บ่ฮู้ว่ามันสิจั่งใดเนาะแต่ว่า
อ บ่บางทีแบบย้าน
ก็ มีเวลาก็มามาอีกบ่บ่มีปัญหา
อา โดยหั้นแหละเนาะ
มื้อมื้อมื้อใดว่างๆหั้นนะ
อ่าอันน่ะเชื่อว่าหลายคนเวลาเห็นคลิปนี้ก็คือสิอยากเว้าเสียงเดียวกันว่าอยากให้อนุรักษ์ไว้หั้นนะ
โอ้แน่นอนเนาะตัวนี้นี่ได้อนุรักษ์แท้
แล้วก็ โดย
แม่นแหละ
อ่าเกวียนนี่ก็บ่มีแล้วเดะ
แม่นแม่นแหละ
ถ้าจะเห็นนี่ก็มีบางบ่อนที่เพิ่นซื้อไปไว้โชว์แถวเรือนน่ะนะ
อ๋อ
เนาะแต่ว่าบ้านเราเจ้าของนี่บ่ค่อยเห็นกันละ
แต่ว่า
มันน่าจะเฮ็ดยากบ่เราก็เกิดบ่ทันช่วงเกวียน
มันอันตัวนี้มันก็เป็นไม้ขะยูงเด้
ไม้ขะยูงบ่
แม่นตัวเดียวนี่ไม้ขะยูงหมด
แล้วแล้วมันเฮ็ดยากบ่อันนี้นี่
มัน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 ก็บ่ยากเท่าแต่ว่าผู้ใดเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์คืออ้ายผู้อันนั้นเลาเฮ็ดเป็นเดะนี่ผู้ผู้ป้ายเมื่อกี้นี่ฮะแต่ว่า
อ๋อ โดย
มันก็ยากมันติ๊กมาตองหั้นแหล้วว่าซั่นซะคันแม่นว่าเฮ็ด
อันนี้เด้เนาะมันน่าจะยากนำตัวนี้เนาะ
แม่นแหละแต่ว่าคุมื้อมันมีมันเสียนมันให้ง่าย
โอ
มัน้ไวไวอีกคันแม่นเขาเฮ็ดนี่เพราะว่าแต่กี้นี่คือเราเสียนนี่มันใส่ตีนเหยียบเอาเด้แต่กี้ฮะแล้วก็ใส่ถ่วงขึ้นเทิงพู้เฮ็ดอันนี้ฮะ
อ๋อแสดงว่าสมัยอ้ายเกิดนี่ก็ยังได้ใช้เกวียนอยู่เนาะ
แม่นยังยังยังได้ใช้แต่ว่าเกียนนี่สังเกตว่าอันนี้มันสิเป็นเกียนของบ้านเชียงห่มนี่คันคันคัน
แต่ว่าสมัยเรานี่บ่ มันเป็นจั่งใด
นี่มันมีอันเครื่องไม้นี่
อ่าที่ว่าเป็นเขตเป็นเขตนี่บ่
นี่ แม่นแต่
ถ้าแนมบ่คักนี่นะเห็นแต่เพียงนี้เราสิคิดว่าโคกเด้เนี่ย
แม่นแหละอันนี้อันนี้คือคือเครื่องไม้ของช่างที่ว่าเพิ่นเป็นช่างแล้วเพิ่นเฮ็ดไว้ซี้มันสิเป็นโลกซี้แม่นแม่นแหละ
โอ้อ่าสัญลักษณ์ของบ้านเราก็คือมันเป็นขีดเป็นขีดนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นเกียนอยู่นี่ เนาะแต่ว่าหม้องอื่นเขาเจ้าก็บางเทื่อมันก็สิบ่คือกันอันตัวนี้นี่เนาะ
อ๋อ อ่า
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นไม้ขะยูงอันนี้มันเป็นไม้
นี่ไม้ขะยูงโอ้อันนี้ไม้จิก
จิก แม่น
ค่ะรวมๆกันแล้วจักกิโลนี่เนาะ
จิก ก็สิ
<chuckles> โดย
หลายเติบแหล้วเนาะ
แม่นเนาะก็สำสำหรับสำหรับอ่าแฟนคลับ Thip Channel เนาะถ้าว่าด่านเปิดถ้าว่าพี่น้องมายามเนาะแน่นอนเราก็สิพามาหม้องนี้เนาะ
ได้ยินดียินดียินดี
<chuckles> โดยก็อยากให้อ้ายอนุรักษ์ไว้เนาะก็เป็นอีก
ยินดี เจ้าแน่นอนแน่นอนตัวนี้มันอนุรักษ์ไว้แหละ
เสน่ห์แห่งหนึ่งของเมืองชนบุรีในอนาคตเนาะพี่น้อง <chuckles>
เจ้าถือว่ามามาได้ยินดีต้อนรับแล้วก็อ่าพาขี่ได้เนาะมาทุกเวลาแต่ว่าโทรมาก่อนยามยามอยู่หั้นนะ
ตอน ยามอยู่
ปกติเพราะว่าเกียนยังบ่ยังบ่ทันมีคนอื่นที่ขับให้เขาเจ้าให้พี่อ้ายอยู่เวลาเวลาวิซี่แหละอยากให้มันลึงกันกับงัวกับหยังหั้นนะแต่ว่าอันนี้มันก็เฮาเฮาแต่เฮ็ดแต่ผู้เดียวแล้วมันมันต้องอาศัยคนหลายคน
โดย อ๋อโดยๆ
อยากให้เคยนำกันเวลาเราบ่อยู่เราไปเวียกไปงานแล้วอาศัยมาแล้วมันแบบนั้นนะ
อ่าแต่ว่าเสียดายแต่ว่าบเส้นทางอยู่ในบ้านมันอยากน้อยเนาะ
แม่น
คือแบบนี้นี่
แม่น
สมมุติว่าถ้าแบบด่านเปิดแล้วแฟนคลับมาเพิ่นน่ะมักเบิ่งเกี่ยวกับวิถีชีวิตสมมุติว่าขี่เกวียนเลาะบ้านได้แฮ่งดีนะ
อ๋ออ๋อแต่ว่า
แม่นล่ะ
ว่าบ่คิดคันแม่นว่าเมื่อกี้นี่ข้อยว่าจะเข้าอยู่เข้าหมู่วัดทางเกี่ยวไว้สิ
อ๋อ เนาะ
มันมันก็เคยเข้าเพราะว่าสองสามเทื่อเข้าแหละ
โอ้เข้าได้อยู่เนาะ
เลาะไปสิ ได้ได้ได้
โอเคส่ำมื้อหน้าเราสิพามาเบิ่งบ้านเชียงห่มแล้วก็ให้อ้ายเพิ่นพาเลาะ
แม่นโอเคโอเค คันคัน ตัวนี้ยังบ่สมบูรณ์เนี่ยมามื้อหน้าอาจจะอ่าเวลาเหมาะๆดีๆกว่านี้เนาะก็แล้วแต่มีเวลามามาได้
โดย
เนาะ
อ่ะตอนนี้ก็ขอบใจอ้ายหลายโดย
จ้าจ้าขอบใจหลายๆเช่นกันยินดีต้อนรับเด้อบ่บ่ได้ว่าหยัง <laughs> ไผมาขี่ได้
โดย โดยเนาะกะ กะตอนนี้ทิวกะสิจบไปพร้อมบรรยากาศตอนนี้เลยเนาะพี่น้องกะพาพ่อแม่พี่น้องมาย้อนยุคอีกเทื่อนึงเนาะ <laughs> ผ่อนคลายคลายเครียดเนาะในยุคน้ำมันแพงเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องถ้ามักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันแหน่เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดี
เจ้าสวัสดี
ติดต่อจ้าค่ะ